กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสู่คนเนาะมื้อนี้มาเปิดภาพอยู่ เพื่อน เพื่อนข่อยคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อนสบายเฟิร์นเนาะ ขวดหน่อไม้ข่อยอันนี้ก็ได้ ขวดหน่อไม้เอามาแต่เฮือนพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขวดแล้วบ่มีไผก็บ่กินน้ำแล้วก็สะท้องก็ยังบ่ได้นึง ขวดหน่อไม้ ก่อนเดี๋ยวจังสิมาอุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ อยู่ในครัว ก็บ่ฮู้ว่า เพิ่นสิเฮ็ดกินหยังเนาะ เบิ่งก่อนว่ามีหยัง อู้วันนี้ตู้เย็นสะอาดมากดีมากเลย ยังมา ยัง โอ้ สิ้นหมู ดีไหม โอ้ อากาศหนาวพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอากาศก็ได้เนาะ ตอนนี้ มาเมื่อนี้ผัดหนาววานนี่ก็หนาวหนาว เมื่อนี้ยัง หนาวอยู่เนาะ อากาศบ้านเฮานี่บ่คงที่ หวานผักหอม หวานแล้วพ่อแม่พี่น้องเอากระดาษปกไว้ให้มันซุ่ม นี่ตัวนี้หวานยังตัวนี้ หวานผักกาด ผักหอม เสียหญ้าแล้วก็หวาน ผักกาดผักหอม อันนี้ก็ผักบัวผักบัวที่จะท้องปลูกตอนนั้นแหละ เฮ้ย เฮ้ย ผักยังตัวนี้ ตัวนั้นคือปกตัวนี้คือบ่ปก แบบปกแบบบ่ปกเว้ย เย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเย็นจนเจ็บสมอง หนาวเลย โอ้หัวสาคู่เฮานี่ก็สิแพ้อยู่เฮ้ย <laughs> แพ้พืชอยู่ได้เฮ้ยเตะ ฮะ สาคูนี่เนาะ เออ ก็มากระทันได้เฮ้ยน่ะแต่อีโตนมัน เหลืออยู่เบี้ยสองอันยอดน้อยๆนะ โอ้ยดอกดาวเรืองเจ้านั่นเบิดอยู่ดอกเงินเลย ของเจ้าได้ เออ ของเจ้านั่นเบิดดอกยังไม่ได้เป็นดอกอยู่ตอนนี้นะ
ปลูกจะมาเวลานี่นะ ปลูกเดือนเก้าเดือน10ปลูก
จะเงินเพิ่นย่านดอกดาวเรืองเพิ่นเบิดเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังนะเพิ่นปลูกให้ข่อยเพิ่นว่า
ปลูกให้เจ้า แล้วบัดปีหน้าไปได้ปลูกใหม่
ปลูกให้ข่อยอัน
ที่
เสียนอีหยังนะ
ลำไห้ลำหน้าจังว่า
เพิ่นว่าเพิ่นปลูกจักเทื่อแหละ
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
ปลูกจักเทื่อแหละ
สามสี่เถื่อเดี๋ยวกายนี่ก็ปลูกเรื่องอะไรนั่นเจ้าคิดเบิ้ง
สามสี่เทื่อ ปลูกแล้ววันนี้แหละ ปีนี้ก็ปลูกแล้วแต่ว่ายังบ่เป็นดอกแม่พี่น้องเลย
ดอก
ของเพิ่น
แต่ว่าแนวเดียวกันแต่ว่า
แนวเดียวกัน เอามงเดียวกันบ่
นี่ เอาหมงเดียวกันนี่ตัวนี้มันแต่ปีกายนี่แหงไม่ได้ชื่อได้ของมาชักไทยนี่นะ
อ๋อ อ่านเบิ่งแน่ของเราปลูก
ยังอยู่ใดเดี๋ยวนี้นะ
เบิ่งแน่เจ้า
ตั้งแต
ของเพิ่น่น่ะสิลามเครือ ของเพิ่นปลูกน่ะสิลามเครือไป
เดือน12ปีกายนี่นะยังอยู่เท่ากูมือนี่
เด้ดอกมันห่าวแล้วเจ้าเก็บไว้ไว้วานใหม่
แหนงชื่อได้นะนั่นมีตู้ปลูกจะเบิ้งจะปลาอ๋อไม่ใช่เบิดได้ของเราแน่มันไม่เชื่อข่อยเบิดก่อนเบิดก่อนของข่อย
สิเบิดแหละ แล้ว มันบ่ได้ลามเครือของเจ้าเลย เออต้นขึ้นซื่อ
ข่อยล่ามเครือใดแน่เบิ้งตัวนั้นกะ
ตัวนั้นยังบ่ได้ออกหยังเลย
โอ้ยเดือน10ปลูก
นานเบิดอยู่ละ
ข่อยกล้าว่าเลย
ของเพิ่นปลูกนี่นานเบิด สงสัยอัน
แต่กูเนาะ
ยังบ่ได้ใช้ง่ายแล้ว
เอาพุ่นเอาปุ๋ยมาเช็ดในสีงามด้วยก่อนแตกเงงไปลายเลย
หลายเนาะตะกี้
ถูนอกคากะ เสียหญ้าตะกี้หญ้าเด้
มันก็หญ้าหลายมันก็บ่งามแล้วเนาะเว้ย
บัวละพาไทยมีงามจังเลย
บ่ได้พาไผ่แกงเขียวหวานเนาะเว้ยเนาะ
อันนั้น แดงเขียวหวาน
ตัวนั้นนะอาจจะได้แนวมันได้ดอกเป็นปุ่มอยู่
ตู้เราบ่ได้
เพิ่นมาเสียหญ้าแล้วหรอบ่
แล้วบ่แล้ว
แล้วบ่ได้ติเฮ้ย
แต่ว่าคนบ่ได้กวดเนาะคือข่อยได้เสียเหงาเสียนั่นมัน
เพิ่น เสียแล้วเพิ่นก็เอาไว้ปกเหงามันเนาะ โอ้เย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเย็นจะเจ็บสมองเดี๋ยวนี้เจ็บกระบอกตาแล้วเดี๋ยวนี้
ประตูเรามอบให้ข่อย
เบ้าตาเจ็บฮะ
ประตูเรามอบให้ข่อย ข่อยก็เลยเสียแล้ว
ถ้าบ่มอบไปเพิ่นนี่เฮ็ดบลอมแบลมนะฮะนี่ห้วยแล้วว่าว่ามอบเพิ่นรถ
เฮ้ย
ห้วยเฮ็ดได้ใดก็เป็นงานฉันได้ดูเพิ่นว่า ต้องเฮ็ดให้มันแล้วเด้เพิ่นว่า ก็เลยแล้ว
โอ้ยข่อยก็เสียให้มันแล้วอยู่ตะกี้ก็ได้
แต่ก็สิอันซ่าแน่บ่
ค่ะนี้
เพราะเพิ่นว่าว่ามอบให้รถห้วย
ไปโพด
มันบ่ได้เด้นี่งาน <laughs> มันเป็น
เอาขี้ฝุ่นปกเนาะข่อยว่าคือสิงามค่ะน้องในบัวละพานะ
แม่น ตอนนี้ก็งามแล้วล่ะคักเลยพวกนานๆตัวนั้นยังคักเพราะว่าเพิ่นภูมิใจได้พักขึ้นเพิ่นว่าได้อันตัวนั้นนะพักเสริมแล้วบอกโอ๊ยพักเสริมนี่มันสิยากกว่า <laughs> เพิ่นภูมิใจเอาเพิ่นปลูกงามได้ <laughs> ตอนนั้นก็ปลูกผักบัวได้บอกด้วยบอกว่าให้เพิ่นเอาไปขุดใส่หันเด้ บอกว่าอีก อันนั้นมันว่ะ
เนี่ยมึงเด่นหน่อย
ยำตายว่ะ
เจ็บหัวแต่ว่านี่ข่อย
เพิ่นก็ได้ เอาไปซับ
คืนนี่ก็กินยา
เจ็บหัวย้อนว่าอากาศมันเปลี่ยนเด้อข่อยเด้อ
ข่อยตั้งแต่มื้อซื่อนี่ว่าไงอันนี้ข่อยบ่ได้เจ็บหัวทมิดนะ
อากาศเปลี่ยนแล้วเจ็บเบ้าหูเบ้าตาแล้ว
ข่อยอันนี้
<coughs> หนาวแห้ง
ลุกก็โอยนั่งก็โอยมันคัดบ่เลยเด้นี่นะทมิดนะแต่มื้อซื่อนี่
ลุกก็โอยนั่งก็โอย
มาเมื่อวานนี่ผัด เจ็บหัวบัดเมื่อยลอยตามกระตุนกระตูน
ถูกดอกดาวเรืองมีตู้สีชุดอะไรนี่เนาะ
สิเบิดเด้อสิแก่เด้อ ยังค่อยต่อเนื่องเลยบัด
นี่พ่อแม่พี่น้อง มันเริ่มกูดแล้วเนาะ มันเริ่มกูดแล้ว
ทำข่อยนะว่าอยู่
ของเสือเงินน่ะเป็นปีก็ยังปีสองปีพุ่นละปะ
โอ้ยบ่เห็นว่านี่ก็แต่เดือนที่สองไกลว่าอยู่
โอ้ หมดแน่ของเราจนสิเบิดดอกจนห่าวอีกแล้ว ของเสือเงินยังบ่ได้แตกฮอด อันนั้น เบิ่ง นี่
มึงแน่ต้นกล้วยประตูปลูกไว้ให้นะมันออกไง พี่ ออกหมากนะนี่พ่อตา
<laughs> ออกหมากเลยมันจุดสุดเลยเนาะ บางแน่จนได้แนวได้เงินเลยห่าวว่าอะไรนี่ โอ้ห่าวว่าอะไรได้พ่อแม่พี่น้องเลย เนาะ จากเงินก็ได้ว่า มือได้สิเอาผัวนะเพิ่นถามสาวท้องเนาะว่าดอกดาวเรืองมันเบิดอะไรได้เพิ่นว่าสาวท้องก็ได้บอกว่า ไอ้บ่เป็นหยังว่ะเอา ปลูกไม้ว่ะเพราะว่าดอกมันแก่เลยเนาะก็คือ เอาแนวใหม่แล้วก็วาดใหม่ว่ะ สาวท้องก็บอกเพิ่น ให้เพิ่นปลูกใหม่พ่อแม่พี่น้อง ต้นมะฮุง ใหญ่เบิดนี่ก็ กินบ่ทันแล้วนี่เนาะ ยอดบวบกะแป๊บเดียว เด็ดแตกบ่ได้ โอ้ยเพิ่นถือไว้ พูดตื่นเด้ อย่าบอกงู พ่อแม่พี่น้องเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ มีเบิดทุกอย่างเนาะ มีสวนแบบที่กับมันธรรมชาติดี เพิ่นนั้นอันนั้นแล้วเลย ยอดบวบนี่ก็แตกไว้เลยแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนั้นสาวท้องเพิ่งเด็ดไปใส่แกง หน่อไม้ ป้ามันชมพู่มันคือหล่นบ่ ต้นมันน้อยเพิ่นบ่เมตามินมันบ่พอบ่นี่ หล่นบ่เลยนี่ บ่ได้ให้เขากินเนาะโอ้ยเป็นปุ่มเป็นโงนเลยต้นน้อยๆนะ มันก็เลยล้น หล่นบ่ได้ อ้าว บ่เฮ็ดจังซี่เดี๋ยวมันก็หล่นคือเก่า เดี๋ยวสะท้องสิมาเก็บเอา สะท้องสิมาเก็บเอาไปกิน เพราะว่าต้นมันบ่พอเนาะมันกะสีอัน อย่างมันกะสิหล่นได้เพิ่นว่า หนาวโอ้ยพี่น้องเอ้ย อากาศก็เปลี่ยนแบบกระทันหันเลยนะแบบ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนร้อนก็ร้อนจัดหนาวก็หนาวจัด จักสิว่าจังใด เล็กน้อยก็เลย สิบ่สบายแล้วแบบสินะ เนาะ มันเป็นแบบว่า ผัดฮ้อนก็ฮ้อนอะไรรอผัดหนาวก็ หนาวจนเจ็บสมอง หนาวจนเจ็บสมองเพราะว่าอัน อากาศบ่คงที่ แล้วว่าได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียหญ้าเสียตองแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็ ออกมาเบิ่ง ยังไม่ห้อง อุ้ย น้ำยก มันมีอีกเครือหนึ่งเลยอยู่นี่ เพราะว่าเราสีอัน เพิ่นสิฝังท่อไว้เป็นจุดเป็นจุดเนาะเวลาเพิ่นหดมันก็ง่ายพ่อแม่พี่น้อง ตะกี้สิเปิดแบบว่าหมุนติ้วติ้วนะ สงสัยมันแบบ บ่นั่นปานใดแล้วก็เลย เฮ็ดแบบใหม่ เอาใส่สายยางหัวรถสบายแล้วอะ นี่ยอดมันเห็นยอดบวก ในคุมนี่ก็ต่างหากเลย อากาศดี ดีเกินหนาวจะเจ็บหัว หนาวจะเจ็บหัว ถ้ามี แต่ท้องมักอันนั้นมากกว่ากอหน่อไม้ของแม่พี่น้อง ถ้ามีกอหน่อไม้นี่คือสิดี เพราะว่า เอาไว้แกงเนาะ โอ้มักเล่นชุกเลยได้บัดนี้ เป็นพั่วเป็นพั่วอยู่มักเล่นเฮา มักเล่นเฮาเพิ่นว่าได้ พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นพั่วอยู่ ถ้าเฮาเฮ็ดข้างขึ้นเนาะมันก็สิ แบบขึ้นไปสิได้แบบข้างผูกไว้เลยนะ จำตำหงนะ อืดแล้ว หนักเล่น กอหน่อไม้ กอหน่อไม้มันยังบ่ใหญ่พอมันก็เลยอัน นั้นเนาะพ่อแม่เนาะ หนาวแต่ว่าสาวทองมักอากาศแบบนี้ได้พ่อแม่พี่น้อง เวลา แดดละเมื่อย แดดละเมื่อย ถ้าว่าอากาศแบบนี้นะมันจะทอง ย่างไปใส่กับบ่เมื่อย ย่างไปใส่กับบ่เมื่อย เคือ ปิดบักเขือนี่บ่เมื่อเนียน ย่านนะย่านบงก็เล่น ก็สิบ่มี ลมแห้งอะไร เสียงอันนั้นเป็น เทศใส่บาตร เทศใส่บาตรเพราะว่ามันมีบุญแจกเขาเนาะเมื่อคืนนี้ แต่ว่าอยู่เหนือพุ่นละสาวทองก็บ่ได้ไปหรอกมันไกล ไปตอนแรก ไปแป๊บเดียวแล้วก็บ่ได้ไปเลย นี่หมากใหญ่ๆเลย ต้นตะกี้ก็มีหลายหมากอยู่ เรียน สาวทองกินเบิดแหละ หลายคนนะมันจับสีหล่นทำแล้วเอาไปกินมันแล้วเด้ โอ้ยังว่าเขาตาลดูว่าใคร อ๋อต้นนี้เบิดเชยบ่ มันหลายต้นพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ เป็ดพวงอยู่ นี่ โอ้นี่เด็กเริ่มใหญ่เลยเด็ก ต้นน้อยแต่ว่าเป็นดอกนี่นะเนาะ แต่มันหล่นหลาย หล่นหลายเลยหล่น โอแมนว่าต้นเดียวได้หลายต้นแล้วพี่น้อง ถ้ามันจับเบิดอะอู้ กินบ่ทัน มักซิดากะเริ่มแล้วเริ่มสิสุกแล้วนี่ ใหญ่ละ ซิดาพอได้กินอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย แต่ว่ามันต้องคั่วเนาะพวกนี้มันต้องเสียหญ้า ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยมันก็ใหญ่ไว้งามไว้ ถ้าว่า คั่วมันบ่ได้ก็ห่วย อุ๊ยตื่นเลยสาวทองตื่นว่างู แต่ละต้นก็เป็นเบิดละ อันหมากกันนี่นะมันสิสุกแบบใดนี่ ป้าลุงเอ้ย อันนี้ ต้นอันนี้ สาวทองบีบเบิ่งงั้นใดก็คือมีแต่แข็งแข็ง แบบว่าสมมติว่าเฮาปิดไปไว้ซื่อๆนี่ มันสิสุกอยู่บ่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันสิสุกอยู่บ่ แต่เพราะว่ามันสิสุกอยู่บ่ แบบเฮาปิดแล้วอันไปใส่ถุงยางใส่กระสอบอหย่างไว้สิ มันสิสุกอยู่บ่เนาะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมากม่วงแอปเปิ้ลตัวนี้ ขนาดมันใหญ่แล้วมันยังหล่นเลยนี่เนาะ ทำติดเบิดนี่ฮะหล่นเบิดแล้วนี่ นี่ บอลเหลืองมาสินี่ เบิดแล้วนี่ หล่นเบิดแล้ว นี่ ถ้ามาติดอยู่โอ้ย แต่ว่ามันสิบ่ติดหลายพวกนี้ หล่นเบิดเลย เหลืองนั่นน่ะ หล่นเบิดเลย คือว่าแหละ ต้นมันหากะเป็นปีนี้เนาะ มันก็เลยแบบติดยาก โอ้ อันนี้ก็หล่นเต็มขี้ดิน เพราะว่ามันนั่นอหย่างเพิ่นฮ้อง มันหลายเกินฮะเด้ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย มือจับซื่อก็หล่น โอ้ ต้นนี้กินหลายแล้ว ต้นนี้กินหลายแล้ว ทำกินมะม่วงพ่อแม่พี่น้อง ผักคะ ผักคะหรือว่าผักสะอมนั่นเอง ยอดบักใหญ่บักใหญ่ ยอดบักใหญ่ บ่ค่อยได้กิน แกงหน่อไม้ยามใดก็บ่ได้ใส่ นี่ยอดบวบอยู่นี่ก็มี อันนี้ หมากหุ่งก็พอตำเลยนะ เงินเอ้ย หมากหุ่งพอตำเลยได้นี่ หมากหุ่งเฮานี่ แม่น ส่วนมากนี่หมากหุ่งนี่สิได้กินโตที่มันเกิดเองไปเอง โตปลูกนี่ยังบ่ได้กินพอปานใดเด้พ่อแม่พี่น้อง โตอันแบบว่ามันเกิดเอง แบบว่าเฮาถิ่มในถิ่มหยังมันไปนี่ กินซ้ำสิกิน กินได้หลงได้หลายเลย ปีนี้ต้นนี้ยังบ่ได้กิน ปีนี้ ปีก่อนๆนะสิได้กินต้นนี้หมากม่วง ปีนี้หากะเป็น หากะเป็นนำหลังหมู่ปีนี้ โอ้ กล้วยก็เฮ็ดได้บัดนี้เป็นหมากแล้วบัดนี้ มันสิทันบ่ <laughs> เอาไว้ไข่เฮ็ดหยังกินน่ะ ต้มปลา เจ้าก็บ่บอกข่อยก็จะกีบเนาะ เพราะข่อยย่างกายมาแล้วเจ้าก็บอก ไปเอาหอยไข่ให้ตัง อุ้ย กะปู เงิน กะปูใหญ่เงิน อุ๊ย กะปูใหญ่ เอาบ่กะปู กะปูเลย กะปูตัวแม่ซ้ำนี่ ตัวใหญ่นะ โอ้ มันออกมา ออกมาตายได้ ปล่อยมันนะ ออกมาจากรูนี่ กะปูมันคิดว่าฝนตกได้ อากาศมันหนาว มันก็เลยออกมา โอ้ เอาหัวไข่ให้อันสาวเงินก่อน เพิ่นว่าเพิ่นสิต้มปลา โอ้ หัวไข่ก็เบิ่ง งามงาม โอ้ย โอ้ย เอาหัวหนึ่งบ่เธอ อ๋อ ปุ่มงามๆ พ่อแม่พี่น้อง สาวทองก็เอาหัวหนึ่งแหละ แต่เงินบ่เอาหัวหนึ่งเนาะ นี่ต้นหมากส้มโอบ่ ถ้าผู้ใดฮู้เม่นมาบอกสาวทองเด้อพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าโทรมาบอกก็ได้ว่าหมากอันนี้นะ เราต้องปิดมันบ่ มันจังสิสุก เพราะว่ามันใหญ่เบิดเลยนะ ที่ตามสาวทองเห็นใหญ่เบิดเลย แต่ว่าก็ยังคือบ่มีหมากที่แบบว่ามันสุกสิกินหั่นนะ ให้มันสุกคาต้นบ่ หรือว่าเราต้องเก็บไปบ่มเนาะ เพราะว่าถ้าสุกคาต้น ทรงแบบสิมีมดมีแมงแท้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไป โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้สาวทองก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของสาวทองที่บ่ข้ามโฆษณา ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เนาะ คลิปนี้เฮากะสิลาไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ บ๊ายบาย